อาหารครับ
อาหารครับ ร้านเต็ม10ค่ะ
ไม่ซ้อมเลย
จ่ายเงินแล้วก็ลงสมัครเลยค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเข็มจีราค่ะ อายุ 12 ขวบค่ะม.1/3 ค่ะ
ชื่อวัชรกร อายุ 12 เรียนอยู่ชั้นม.1/1 ครับอาสสัมชัญราชาครับ
เล่นไตรกีฬามากี่ครั้งแล้วคะ
ประมาณ 5-6 ครั้ง
แข่งที่ไหนมาบ้างคะ
ที่ AmazingKids อย่างเดียว
แข่งครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่คะ
ประมาณ9 ขวบ 10 ขวบครับ
ทำไมถึงอยากกลับมาแข่งกับ AmazingKids อีก
เพราะว่าสนุกดีครับ
เพราะว่าการจัดการดีค่ะ ก็สนุกเหมือนกัน
มีการเตรียมตัวฝึกซ้อมยังไงคะ
ก็ฝึกขึ้นลงจักรยานแล้วก็พยายามวิ่งค่ะซ้อมวิ่งเยอะ
ๆ ช่วยกันซ้อมบ้างไหมคะ
มั้งครับ ช่วยกันบางครั้งครับ บางครั้งก็ปั่นด้วยกัน
ซ้อมแล้วเหนื่อยเราทำยังไงคะ
ซ้อมต่อครับ
ซ้อมต่อเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าเหนื่อยก็ซ้อมต่อเพื่อให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
วันนี้ชอบอะไรในงานที่สุดคะ
อาหารครับ
อาหารครับ
อาหารเหมือนกันค่ะ แล้วก็ปั่นจักรยานค่ะ
ทานอะไรไปคะวันนี้
เบอร์เกอร์นักเก็ตเฟรนช์ฟรายครับ 10 เต็ม 10 ครับ
ร้านเต็ม 10 ค่ะ
ร้านเต็ม10ค่ะ เพราะว่าการจัดการดีค่ะ
ถนัดกีฬาประเภทไหนที่สุด
ว่ายน้ำครับ
ว่ายน้ำเหมือนกันค่ะ
มีอะไรแนะนำกับคนที่ยังไม่มีประสบการณ์แต่อยากมาเล่นไตรกีฬาบ้างคะ
ก็สู้ๆค่ะ พยายาม
ก็สนุกดีครับ แล้วก็บรรยากาศดี อาหารมีแจกฟรี
อาหารมีแจกฟรี
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
พายค่ะ7 ขวบค่ะ เฮิร์ต7 ขวบป.2/8
ใครเริ่มเล่นกีฬาก่อนคะ
พร้อมกัน
ฝึกซ้อมนานไหมก่อนที่จะมาแข่ง
ไม่ซ้อมเลย ไม่ซ้อมเลย
คิดว่าวันนี้ทำตรงไหนดีที่สุดคะ
ปั่นจักรยาน
ชอบอะไรในการแข่งวันนี้มากที่สุด
วิ่งปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานของอะไรคะ
ออปติมัส
พบกับน้องๆคนต่อไปไปกันต่อ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ทศครับชื่อเบลลี่พาวิน
อายุเท่าไหร่คะ
10 ครับ
ใครเริ่มเล่นกีฬาก่อนคะ
เริ่มเล่นพร้อมกัน
ชอบอะไรในการแข่งวันนี้มากที่สุด
ปั่นเพราะมันไม่เหนื่อยมาก ชอบอะไรนะคะ ปั่นง่ายกว่า
แข่งเสร็จอยากทำอะไรต่อคะ
อยากเล่นเกม
ขอสัมภาษณ์คุณพ่อหน่อยค่ะ คุณพ่อชื่ออะไรคะ
ครับชื่อเอกลักษณ์หวังชูเชิดกุลครับ
มีการฝึกซ้อมให้น้องๆยังไงบ้างคะ
ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ ก็พอดีเขาเรียนว่ายน้ำอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเป็น milestone ที่ดีที่มาครับ แต่ถ้าซ้อมอันนี้ก็มี brick training เล็กๆ นิดหน่อยครับ ให้จักรยานรอบหมู่บ้าน2-3รอบ แล้วก็สลับไปวิ่งอย่างเงี้ยครับ
ลูกทั้งสองคนเล่นกีฬามีข้อดีข้อเสียยังไงคะ
เล่นพร้อมกันข้อเสียก็คือถ้าคนหนึ่งงอแงก็จะพานไม่ได้ซ้อมกันทั้งคู่ครับ แต่ข้อดีก็แบบที่ผู้ปกครองคงรู้อยู่แล้วหลายท่านนะครับ การเล่นกีฬามันก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น จิตใจก็สดใสขึ้น แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีในการเอาตัวเองออกจาก screen time ครับ
พบกับน้องๆคนต่อไปไปกันต่อ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเด็กหญิงภาสิกา อิมชิกุลค่ะ อายุ 10 ค่ะ ป.5 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพระสุดยิมวุฒิกุล อยู่ชั้นม.1 โรงเรียนสาธิตราม อายุ 13 ปีครับ
มาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากสมุทรปราการครับ
แข่งครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่อายุ 4-5 ขวบค่ะ
ของผมอายุ 8 ขวบ
แข่งครั้งแรกรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกกลัวน้ำแล้วก็ปั่นจักรยานลม
ตื่นเต้นค่ะ
อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดตอนแข่งครั้งแรก
ว่ายน้ำค่ะ ตอนนั้นยังว่ายไม่ค่อยเป็นค่ะ
ปั่นจักรยานครับ พอครั้งแรกปั่นจักรยานล้ม
ครั้งนี้ต่างจากครั้งก่อนๆยังไงคะ
สนามมันไม่เหมือนเดิม
ทางโค้งค่อนข้างเยอะค่ะ
ช่วยกันซ้อมยังไงบ้างคะ
ไม่ได้ช่วยกันซ้อมค่ะ มีโค้ชซ้อมค่ะ
แบ่งเวลาการซ้อมกับการเรียนยังไงคะ
เรียนตอนวันเช้าเย็นก็จะเป็นการซ้อม แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็ซ้อมเหมือนกันค่ะ
ซ้อมแล้วเหนื่อยเราทำยังไงคะ
กินให้เยอะๆแล้วก็นอนค่ะ
กินเยอะๆเหมือนกันค่ะ แล้วก็นอน
ชอบอะไรในการแข่งวันนี้มากที่สุด
การปั่นจักรยานมันดูมีความท้าทายมาก
คิดว่าแต่ละคนเก่งกีฬาอะไรมากที่สุด
ปั่นจักรยานครับ
ปั่นจักรยานค่ะ
นอกจากเล่นกีฬาแล้วชอบทำอะไรอีกคะ
เล่นเกมครับ
วาดรูปค่ะ
มีอะไรแนะนำกับคนที่ยังไม่มีประสบการณ์แต่อยากมาเล่นไตรกีฬาบ้างคะ
ให้หัดแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ลงสมัครเลยครับ
จ่ายเงินแล้วก็ลงสมัคร
ให้ลองฝึกซ้อมดูก่อนค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะคะ